สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ อ่ะ วันนี้ผมขึ้นมาเป็นจอแนวตั้งอีกแล้วนะ ก็ขึ้นมาตอนกลางวันนะครับ จอแนวตั้งก็จะเป็นแนวที่แบบว่าเราไม่ได้แชร์หน้าจอถูกไหม เราก็จะขึ้นมาคุยเนอะ พอดีว่าเมื่อกี้เนี่ย ผมก็วันนี้วันหยุดใช่ไหม เราก็หาข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ ไปเจองาน research หนึ่งน่าสนใจ มันก็เลยเกิดเป็นไลฟ์นี้ขึ้นมาเนอะนะครับ ก็สวัสดีก่อนเลย สวัสดีพี่ๆทุกคนก็คือวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ผมจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับงาน research ที่ผมเพิ่งไปอ่าน จริงก็อ่านมารวมๆมาแหละ แต่ว่าจะเน้นงาน research อันนี้ของ Swissbox นะครับ คืองาน research ของ Swissbox อันเนี้ยไม่ได้เล่ามาเพื่อให้พี่ๆกังวลหรือกลัวกันนะ แต่เล่ามาเพื่อให้ทราบไว้ อนาคตจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริงเนี่ยไม่มีใครรู้ แต่อันนี้ก็คือเป็นข้อมูล research ว่ามันน่าจะเป็นลักษณะนี้ละกันนะครับ งาน research ที่ผมไปดูมาเนี่ย คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าช่วงนี้เดี๋ยวขอดูราคา Bitcoin ก่อน ช่วงนี้ราคา Bitcoin อยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน โดยประมาณเนอะ ก่อนหน้านี้มันย่อลงไปลึกราวๆ เก้าหมื่นสี่พัน กว่าๆใช่ไหม แล้วก็เด้งขึ้นมา เก้าหมื่นห้าพัน เก้าหมื่นหกพัน ก็อยู่บริเวณนี้ สภาพณตอนนี้เนี่ยที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ย ราคาของ Bitcoin มันร่วงแรงมากเลยเนาะ ร่วงหลุดแสนลงมาจนมาถึงหลุด เก้าหมื่นห้าพัน เนี่ย มันก็เลยทำให้คนในภาวะตลาดตอนนี้ต้องบอกว่าอยู่ในระดับที่ อันนี้ของ ซี เอ็ม ซี เลยนะ คือเกิด Extreme Fear เรียบร้อยแล้ว จริงๆ อย่างของ Fear and Greed Index ของตัว Glassnode อะไรแบบเนี้ย หรืออันอื่นๆเนี่ย เกิด Extreme Fear ไปนานแล้วนะ แต่ของ ซี เอ็ม ซี เนี่ย ซึ่งเป็นอันที่เราดูกันประจำอะเนอะ ก็เพิ่งเกิดขึ้นวันนี้เนอะ จากการอัปเดตข้อมูลของเมื่อวานนะครับ Extreme Fear ของ CoinMarketCap ตอนนี้อยู่ที่ สิบหก นะ ซึ่งเป็นจุดในระดับต่ำ เกือบจะต่ำที่สุดของปีเนอะ ต่ำที่สุดของปีคือ สิบห้า อยู่ตอนช่วงเดือนมีนาปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยแหละ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้เองเนี่ยพูดคล้ายเดิมคือตลาดของคริปโตโดยเฉพาะราคาเนี่ยยังอยู่ในช่วงเปราะบางอยู่นะครับ ถือว่าอยู่ในช่วงเปราะบาง ซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วเนอะ ใครดูข้อมูล on chain ของผมเนี่ย ก็จะรู้กันอยู่แล้วว่า โอเค มันเปราะบางนะครับ ส่วนวันนี้ที่ผมจะมาเล่าเนี่ย ผมจะเล่าแบบให้เห็นภาพคร่าวๆ ถ้าใครอยากจะดูแบบละเอียดแบบเป็นแชร์หน้าจอแล้วมีงาน research แล้วก็จิ้มดูที่ภาพว่าเออตรงนี้กราฟเป็นอย่างนี้ความเสี่ยงขึ้นมาอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ย เดี๋ยวพี่รอดูตอน ตอนคืนนี้ ตอนคืนนี้ผมอาจจะไลฟ์แล้วแต่ สองทุ่ม สามทุ่ม สี่ทุ่ม ไม่แน่ใจนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้ออกไปข้างนอกก็น่าจะไลฟ์เร็วหน่อยนะ อ่ะ ทีนี้ตัวงาน research ของ Swissbox เนี่ย ผมไปเจอก็คือว่า เขาบอกว่าเฟสตอนนี้ที่เราอยู่เนี่ย มันแอบซับซ้อนนิดนึง มันมีความซับซ้อนอยู่ว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น อะไรอย่างเงี้ย มันยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ แต่เมื่อมองย้อนกลับไปอะ เฟสตอนนี้มันมีความ เอ่อ ข้อมูลมัน มันสะท้อนคล้ายๆกับตอนช่วงเดือนกุมภาจนถึงเดือนเมษา ก็คือช่วงตอนที่เกิดภาษีทรัมป์แล้วมันหลุดจาก หนึ่งแสน กว่าๆ แล้วลงไป เจ็ดหมื่นสี่พัน อะ แล้วก็กลับขึ้นมา มันมีความคล้ายๆกันนะครับ ณ ปัจจุบันที่เราอยู่อะ ณ ตอนนี้นะ เราอยู่ใน เขาเรียกว่า ช่วงที่คนเนี่ยถูกแรงกดดันจากการขาย เขาบอกว่าอันนี้เป็นสัญญาณ Switchbox ที่เป็นโครงสร้างของสัญญาณ Risk Off Signal เนอะ เดี๋ยวเราว่ากันว่ามันคืออะไร ถ้าอยากดูละเอียดเดี๋ยวดูตอนเย็นๆ เดี๋ยวแชร์หน้าจอให้นะ ทีนี้ในสัญญาณที่เป็น อ่า Risk Off Signal เนี่ย คำว่า Risk Off หมายถึงว่าปิดความเสี่ยงถูกป่ะ เมื่อมันอยู่ในสัญญาณ Risk Off Signal แปลว่านักลงทุนเริ่มกังวลและกลัว เรียกง่ายๆว่าไม่มีความมั่นใจอะ ตลาดนำมาซึ่งสภาวะที่แบบ อุ๊ย ทำยังไงดี เหมือนผมที่คอยเล่าว่าแบบ เฮ้ย ตอนนี้ผมไม่ leverage แล้วนะ ผมกังวลอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทุกคนก็จะอยู่ในสถานะนี้กันหมด นึกออกใช่ไหมพี่ แต่ถ้าเกิดอยู่ในโหมด Risk On ก็คือเปิดความเสี่ยงเนี่ย ก็คือคุณโลภไง คุณมีความมั่นใจขึ้น คุณมองตลาดขึ้น แล้วคุณโลภ คุณก็เปิดโหมด Risk On พอเปิดโหมด Risk On ก็หมายถึงว่าเสี่ยงได้ เอาเงินกู้มาซื้ออะไรอย่างเงี้ย ก็ว่ากันไป แต่ตอนนี้เราอยู่ในสถานะที่เรียกว่า Risk Off นะ ซึ่ง Risk Off เนี่ย แบ่งเป็นสามช่วง ฟังดีๆนะพี่ แบ่งเป็นสามช่วง ตอนแรกอะผมคิดว่าอะไรรู้ไหม ตอนที่ผมอ่านอะ ผมคิดว่าตอนที่มันร่วงมาเมื่อวานอะ จากหลุด หลุดแสนลงมาแล้วลงมา เก้าหมื่นห้าพัน ผมคิดว่าเราอะอยู่ในช่วงที่สองแล้วซะอีก แต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะ ข้อมูลจาก Switchbox ของ Bitcoin Vector บอกว่าเราเพิ่งจะอยู่ในช่วงเฟสที่หนึ่งเท่านั้นเองนะ สรุปคร่าวๆก่อนว่า อ้าว แล้วเฟสที่หนึ่งมัน มันเป็นยังไง เฟสที่หนึ่งก็คือว่าตลาดได้รับแรงกดดันจากการขาย แต่มันยังไม่จบพี่ อันนี้คือความน่ากังวลอันนึงที่เราอาจจะได้เจอราคาที่ร่วงแรงอีกครั้ง เพื่อเข้าสู่เฟสที่สองเนาะ เฟสที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า early transition ก็คือคุณอยู่ในช่วงต้นที่แบบ fed เข้ามาอยู่ในโหมด risk off โอเคไหม อยู่ในโหมดที่ปิดความเสี่ยง ก็คือปิดการ leverage หรือบางคนอาจจะลดความเสี่ยงตัวเองด้วยการขายสปอตบางส่วนออกไปก็ได้นะ อันนี้คือเข้าสู่โหมด risk off แต่เฟสที่สองเนี่ย ซึ่งเรายังไม่ไปเลยอ่ะ ก็คือ เรียกว่าโหมด full risk off ก็คือปิดความเสี่ยงทุกอย่าง บางคนอาจจะยอมขายขาดทุนออกมาอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเรายังไม่ได้อยู่ในเฟสนี้เลยเว้ยพี่ แล้วในเฟสเนี้ยเป็นเฟสที่จะเกิดการขายที่ร่วงหนักๆลงมา แล้วก็ทำให้ แล้วก็สภาพคล่องก็จะต่ำมาก คือเราอยู่ในเฟสที่คนกลัวตลาดภาพรวมคนกลัว แล้วก็ไม่มีใครในตลาดอยากจะซื้อเลย นี่คือเฟสที่สอง โอเคนะ ทบทวนคือเฟสที่หนึ่งที่เราอยู่นะตอนนี้ก็คือเฟสที่ถูกกดดันจากแรงขายมาเรื่อยๆ เราจะถูกกดดันมาเรื่อยๆ จนเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดภาวะภาพรวมเนี่ย คนในตลาดกลัวมาก คำว่ากลัวนี่คือทุกคนเริ่มมองตลาดลง พอทุกคนมองตลาดลงก็ไม่มีใครซื้อถูกป่ะ พอไม่มีใครซื้อเมื่อมีแรงขายเกิดขึ้นเนี่ย อาจจะเป็น long term holder มีการทุบลงมา มันจะทุบลงมาแรงเลย เพราะว่ามันไม่มีแนว มันไม่มีสภาพคล่องในการเข้าไปซื้อเลยอ่ะ พี่เข้าใจป่ะ แบบทุกคนไม่กล้าซื้ออ่ะ แล้วเวลาขายทีนึงมันจะทุบแรงแล้ว ทุบแรง คือเฟสแรกๆอ่ะ มันทุบยาก มันต้องค่อยๆแบบกด กด กดนวดไปเรื่อยๆ ให้คนเริ่มกลัว พอคนเริ่มกลัวปุ๊บ คนจะไม่ซื้อ คนจะรอ เมื่อคนรอทุบทีนึงอ่ะ มันจะลงแรง ซึ่งเรายังไม่ได้อยู่ในจุดเฟสที่สองที่เขาเรียกว่า full risk off ที่แบบทุบลงมา full risk off ก็คือปิดความเสี่ยงโดยสมบูรณ์ เออ ซึ่งเฟสที่สองนี่แหละคือเฟสที่ทำให้เกิดจุดต่ำสุดของ ไซเคิล หมายถึง ไซเคิล ที่แบบเป็น เป็น local bottom นะ แล้วถ้าตลาดมันสามารถ recovery หรือ reset ขึ้นมาได้อะ ตรงนี้จุดต่ำสุดแล้วมันก็จะเฟดเข้านะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมเล่าหนึ่งกับสองไปแล้วใช่ป่ะ เฟสที่สามก็คือเฟสที่เขาเรียกว่าแรงกดดันจากการขายค่อยๆจางหายไป ก็คือทุบเสร็จแล้วใช่ไหม พอทุบเสร็จปั๊บ ทีนี้แรงขายก็หายไปกลายเป็นแรงเก็บของแทน พอรายย่อยก็คือคายของแล้วเรียบร้อยอะนะ แล้วเมื่อวานนะพี่ ในเราคุยกันเนี่ย local bottom เนี่ย มันผ่านมาสองครั้งใช่ป่ะ ครั้งที่เป็นเย็น carry trade ตอนช่วงที่เป็น sideway down ตั้งแต่เดือนมีนามาใช่ป่ะ จนถึงตุลาเนี่ย อันนี้ local bottom ครั้งที่หนึ่ง local bottom ครั้งที่สอง ก็คือตอนภาษีสงครามกับภาษีทรัมป์เนี่ย ที่มันร่วงจากแสนกว่าๆลงมา เจ็ดหมื่นสี่พัน เนี่ย ตรงนั้นเกิดช็อต เกิดการยอมขายขาดทุนน่ะ สองครั้งนั้นนะ สูงที่สุดในรอบนี้ และครั้งนี้เนี่ย ครั้งนี้เนี่ย ก็เกิดการยอมขายขาดทุนเพิ่มขึ้นมา เป็นกราฟเพิ่มขึ้นมา ซึ่งถ้าพี่ดูผมไลฟ์เนี่ยพี่ก็จะจำได้ แต่ผมสิ่งที่ผมจะบอกก็คือ เมื่อวานเนี่ย เกิดแรงขายขาดทุนเนี่ย สูงที่สุดใน local ใน local bottom ครั้งนี้เลยนะ ก่อนหน้านี้ที่ผมเล่าให้ฟังว่ามันเกิดการยอมขายขาดทุนสูงที่สุดใน local bottom ครั้งนี้คือ แปดร้อย ล้านดอลลาร์ใช่ปะ แต่ครั้งเมื่อวานเนี่ยคือยอมขายขาดทุนสูงถึง หนึ่งจุดสาม billion หรือ หนึ่งพันสามร้อย ล้านดอลลาร์ ซึ่งวันนั้นเมื่อวานอะเมื่อวานวันวันเดียวเนี่ยคือขายขาดทุนสูงสุดคือลำดับที่ห้าของขาขึ้นรอบนี้เลย ก็คือสูงมากอะ แปลว่าการนวดสำเร็จนะครับ แต่ถามว่า Short Term Holder ยังถือของอยู่ไหม ยังถืออยู่ ยังถือขาดทุนอยู่ เพราะฉะนั้นต้องโดนนวดอีก ซึ่งการโดนนวดอีกก็คือการเข้าผลักสู่เฟสที่สองใช่ไหม ทุบแรงอีก ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้นะ แต่ว่าจากงาน research เนี่ยเขาคาดการณ์ว่ายังไม่เข้าสู่เฟสที่สอง เพราะถ้าเข้าแล้วเนี่ยมันจะมีการแรงขายทุบอีกก็เดี๋ยวรอดูก็ได้ อาจจะไม่เกิดก็ได้ ใครจะไปรู้ เพราะว่าไม่มีใครสามารถทายอนาคตได้ แต่สิ่งที่ผมเอามาเล่าก็คือว่าให้เราระมัดระวังตัว การระมัดระวังตัวในที่นี้หมายความว่า ไม่ใช่ว่าเราจะรีบเข้าไปเก็บ พี่ไม่ต้องกังวลนะ เวลาตลาดมันย่อแล้วเกิด local bottom อ่ะ มันไม่มีทางสร้างฐานได้ภายในวันเดียว ภายใน สามสี่ วันเสร็จ เวลามันสร้างในอดีตนะ มันสร้างเป็นหลักเดือนพี่ มันใช้เวลาอยู่ เพราะฉะนั้น ถ้าเรามองจากตรงนี้ไปอ่ะ อย่างเร็วๆเลยก็กลางธันวา กลางธันวาบวกลบ แต่ว่าอย่าไปกะเก็งเรื่องเวลามาก แต่สิ่งที่ผมจะบอกก็คือ พี่ไม่ต้องรีบ ให้ใช้วิธีการแบ่งไม้ สำหรับคนที่ไม่มีของและอยากเก็บตอนนี้แล้วเชื่อว่าเป็น local bottom แล้วมองว่าจะเกิด next leg ใหม่ใช่ป่ะ พี่แบ่งไม้อย่างน้อยๆ ส่วนตัวผมมองว่าควรแบ่งสักสองเดือน ก็คืออย่างน้อยเดือนพฤศจิเดือนธันวา เป็นอย่างน้อยนะครับ สมมุติว่าพี่แบ่งสองเดือน อาจจะซื้อทุกอาทิตย์ แปลว่าพี่ต้องแบ่งอย่างน้อยแปดไม้ เพื่อไล่เฉลี่ยซื้อ ดี ซี เอ โอเคไหม เออ หรือใครกังวลนิดนึงก็ขยายเวลาเป็นสามเดือน เป็นพฤศจิกาธันวามกรา แล้วก็แบ่งไม้ หรือใครอยากซื้อทุกวันก็ได้นะ แต่ผมว่าการซื้อทุกวันมันลำบาก <chuckles> คือคุณต้องแบ่งไม้ซื้อทุกวันน่ะ บางทีมันลืมไง ผมว่าอย่าง อย่างถี่ๆผมก็ให้ว่าสัปดาห์ละไม้นะ เออ ก็แล้วแต่คนนะ แล้วแต่ แต่สมมุติถ้าพี่แบ่งสามเดือนก็สิบสองไม้อย่างเงี้ย ก็ซื้อทุกอาทิตย์ ปึ้งๆๆๆไป หรือใครแบบได้เงินเดือนออกมา สมมุติได้มาสิ้นเดือนอย่างเงี้ย แล้วเราแบบไม่อยากจะไอ้นี่เยอะ เราก็อาจจะแบ่งเงินออม สมมุติว่าได้เงินเดือนมาแล้วแบ่ง อ่า ได้เก็บออมเดือนละ สองหมื่น อย่างเงี้ย พี่ก็อาจจะแบ่งสองไม้ก็ได้ วันหวยออกใช่ไหม ก็ซื้อทีละหมื่น ยังไงก็อยากให้แบ่งไม้นะ ต้องบอกก่อนว่าแนวทางตอนเนี้ย ควรจะแบ่งไม้ เพราะเราไม่รู้ว่าจะเกิด อาการที่ทุบลงมาแรงหรือเปล่า ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า hard leg นะ คือคำว่า next leg หมายถึงแบบโค้งสุดท้ายใช่ป่ะ hard leg ก็คือการทุบลงมาแรงเนี่ย ซึ่งไอ้ hard leg เนี้ยจะเกิดขึ้นในเฟสที่สองที่เรียกว่า full risk off ซึ่งเรายังไม่เกิดอ่ะ อันเนี้ยมีความเสี่ยงนิดนึงว่าใจเย็นๆไม่ต้องรีบที่จะเก็บจนจนหมดช้อนอ่ะ พี่แบ่งเยอะๆ แบ่งดีๆ ใครที่มีเงินเดือนอยู่ก็ได้เงินเดือนมา สองหมื่น บาท หมายถึงออมเหลือ สองหมื่น บาทเนี่ย ก็แบ่งสัปดาห์ละ ห้าพัน ก็ได้ แต่จริงๆช่วงนี้แบ่งสักถี่หน่อยก็ดีแบบสัปดาห์ละละหนึ่งไม้ก็ดีก็ดี เพราะว่ามันมีความผันผวนอยู่ตลอดนะครับ หรือหรือเอาตามแบบระบบเดิมก็ได้นะ คือแบบเงินเดือนออกซื้อทีเดียวก็ได้แล้วแล้วแต่คนเนาะ ก็งานอ่า research อันนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังใครอยากฟังแบบเรียกว่าเต็มๆเนี่ย ก็พี่มาฟังตอนค่ำนี้ เดี๋ยวจะมีงานอื่นๆด้วยนะ ก็คือคงพูดแนวๆณตอนนี้ที่เราเจอเป็นยังไง แต่ช่วงนี้เนี่ยเวลาผมเล่าเนี่ย ข้อมูล research เนี่ยมันอาจจะท้อๆนิดนึงนะท้อๆนิดนึง แต่ว่าถ้าทนถือได้เนี่ย กลับไปย้อนดูคลิปที่ผมทำเป็นแนวตั้งเนี่ยแหละ ที่เขียนว่าเศรษฐีคริปโตปี สองพันยี่สิบหก เออ ไม่ไกลเกินนะครับ นะครับ ก็หวังว่าขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกัน สำหรับ คิว สี่ เนี่ย ไตรมาสเนี้ย ที่ถ้าเป็น bull run ในรอบก่อนๆ ไตรมาสนี้ต้องขึ้นแรงแล้วใช่ป่ะ แต่ปีนี้ไม่เหมือน ปีนี้ไม่ ไม่ใช่เหมือนกับปีเก่าๆเนอะ เพราะฉะนั้นผมว่าพี่จองตั๋วไปเที่ยวญี่ปุ่นเที่ยวให้สนุกดีกว่า แล้วก็ใครมีของแล้วก็ถือยาวๆหน่อย แล้วไปเป็นเศรษฐีในปี สองพันยี่สิบหก แทน โอเคไหม อ่ะ ก็พูดไปประมาณนี้เนอะ อย่า อย่าแบบ เอ้ย เชื่อทั้งหมด พี่ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมมาเองแล้วกันนะครับ เนื้อหาประมาณนี้